Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
วัดราชคีรีหิรัญญาราม ตั้งอยู่ที่บ้านสมอแคลงในเขตอำเภอวังทอง บนเขาสมอแคลงมีสระน้ำเรียกว่าสระสองพี่น้อง มีน้ำตลอดปี และบนเขาซึ่งอยู่ด้านตะวันตกของวัด มีรอยพระบาทตะแคงอยู่กับหน้าผา มีงานนมัสการพระพุทธบาทในกลางเดือน 3เป็นประจำทุกปี และยังได้มีการอัญเชิญพระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งแกะสลักจากหินทะเลสาบหยกขาวจากเมืองหางโจว เป็นปางพิเศษที่ได้รับอนุมัติให้สร้างโดยรัฐบาลจีน ใช้ต้นแบบจากวัดเจ้าแม่กวนอิมเมืองหางโจว มาประดิษฐานณวัดแห่งนี้ ถัดจากวัดเจ้าแม่กวนอิมขึ้นไปทางบนเขา จะมีทางแยกไปศาลเจ้าเฮ่งเจีย หรือโรงเจไซถีฮุกตึ้ง โรงเจไซทีฮุกตึ้ง หรือวัดเขาสมอแคลง ที่ว่ากันว่าเป็นดอยสุเทพสองของคนไทย เนื่องจากบนเขามีทัศนียภาพที่สวยงาม ในช่วงเทศกาลกินเจ มีประชาชนเดินทางไปถือศีลกินเจบนโรงเจจำนวนมากทุกปี
Shutterstock Music.
นอกจากนี้ยังมีเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน หรือที่เรียกกันว่าเซียนเป็นจำนวนมาก จุดชมวิวสูงสุดของเขาแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของพระมหาธาตุเจดีย์ศรีบวรชินรัตน์
Shutterstock
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนกระดูกหน้าผากของพระพุทธเจ้า สวนสวรรค์ เป็นสวนที่ประดิษฐานเทพเจ้าหรือเซียนจำนวนมาก ได้แก่เทพเจ้ากวนอู พระสังกัจจายน์ พระยูไล พระโพธิสัตว์กวนอิมอวโลกิเตศวร หรือที่นิยมเรียกกันว่าเจ้าแม่กวนอิม ประดับด้วยต้นไม้ดอกไม้หลายชนิด มีน้ำพุน้ำตกขนาดเล็กๆ ทั้งหมดอยู่ด้านซ้ายมือและเป็นส่วนแรกที่เราจะได้พบ
Shutterstock Music.
ตรงบันไดทางขึ้นมีเทพเจ้าเฮ่งเจีย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนนับถือเป็นอย่างมาก ด้วยอิทธิฤทธิ์ที่สูงส่งของเทพเจ้าองค์นี้ ว่ากันว่าหากใครได้ไปไหว้ขอพรจะสำเร็จดังปรารถนา เทพเจ้าเฮ่งเจียถือกระบองวิเศษและยืนอยู่บนเมฆ ถัดลงมามีพระสังกัจจายน์ ขนาบข้างด้วยสิงโตคู่ขนาดใหญ่ โดยประดับดอกไม้หลายชนิดไว้ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านใดที่เดินทางแล้วยังไม่ได้รับประทานอาหาร ที่นี่มีอาหารเจสำหรับต้อนรับผู้ที่มาทำบุญทุกคน ซึ่งจะมีอาหารเจหลากหลายให้ท่านได้รับประทานกันแบบไม่ต้องคิดเงิน อาหารเจที่ว่านี้อยู่ในโรงอาหารทางด้านขวาของวิหาร ซึ่งภายในจะมีโต๊ะสำหรับให้นั่งรับประทานอาหารหลายโต๊ะให้เลือก และมีอาหารเจให้ท่านเลือกทานมากมาย แต่ต้องบริการด้วยตนเอง
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
น้ำตกวังนกแอ่นหรือสวนรุกขชาติสกุโนทยาน น้ำตกสกุโนทยาน เป็นน้ำตกชั้นเดียวขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณ 10 เมตร กว้างประมาณ 60 เมตร เป็นส่วนหนึ่งของลำน้ำเข็ก น้ำตกสกุโนทยานมีน้ำไหลตลอดปี โดยในช่วงฤดูฝน สายน้ำจะไหลแรงและเป็นสีน้ำตาลขุ่น ไม่เหมาะแก่การลงเล่น ส่วนในช่วงฤดูหนาวฤดูร้อน สายน้ำจะไหลช้าลงเป็นสีเขียว ค่อนข้างใส นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำตามแก่งต่างๆ สวนไม้วรรณคดี สวนสมุนไพร และสวนไม้หอม
Shutterstock Music.
เส้นทางศึกษาธรรมชาติสกุโนทยาน สำหรับผู้ซึ่งชื่นชอบการปล่อยอารมณ์ เดินลอยชายสบายๆกลางผืนป่า สวนรุกขชาติสกุโนทยานได้จัดเตรียมเส้นทางศึกษาธรรมชาติสกุโนทยาน ระยะทางประมาณ 1.15 กิโลเมตร เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเดินออกกำลังกายเบาๆ พร้อมกับเก็บเกี่ยวความรู้เรื่องระบบนิเวศ ภายในเส้นทางศึกษาธรรมชาติแห่งนี้
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
น้ำตกแก่งซอง เป็นหนึ่งในน้ำตกหลาย ๆ แห่งของอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งมีการวางตัวของแก่งหินขนาดใหญ่ ขวางกลางทางไหลของลำน้ำเข็ก ตัวน้ำตกไหลผ่านแก่งและโขดหินน้อยใหญ่ ซึ่งเรียงตัวสเปะสปะ เกิดเป็นความสลับซับซ้อนที่สวยงาม ในช่วงฤดูหนาวฤดูร้อน สายน้ำของน้ำตกแก่งซองจะไหลเอื่อยเป็นสีเขียวค่อนข้างใส สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนาน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการถ่ายภาพน้ำตกแก่งซอง จากทางด้านหน้าจำเป็นต้องเดินลัดเลาะโขดหินริมตลิ่ง ลงไปทางปลายน้ำจึงจะสามารถเก็บภาพงามๆได้
Shutterstock Music.
บริเวณใกล้ๆกับตัวน้ำตกแก่งซอง มีสะพาน แขวนข้ามลำน้ำเข็ก
Shutterstock Music.
ซึ่งมีความยาวประมาณ 100 เมตร นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยนิยมถ่ายภาพบนสะพานเป็นที่ระลึก หากมองลงมาจากสะพานแขวนดังกล่าว นักท่องเที่ยวจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของน้ำตกแก่ง ซองทางด้านบนได้เกือบตลอดแนว
Shutterstock Music.
และด้านข้างของตัวน้ำตกจะมีแหล่งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่คอยมาให้บริการเช่าเสื่อ ร่ม ห่วงยางสำหรับนักท่องเที่ยว
Shutterstock Music.
มีเสื้อชูชีพ เล่นน้ำ และมีบริการสำหรับส่งอาหารโดยส่งผ่านพวกเขาเหล่านี้ได้เลย
Shutterstock Music.
การเดินทางสู่น้ำตกปอย จากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ถนนสายพิษณุโลกหล่มสัก
Shutterstock Music.
ขับรถมุ่งหน้าไปทางอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ประมาณ 59-60 กิโลเมตร จะเห็นป้ายสวนป่าเขากะยาง น้ำตกปอยอยู่ทางด้านขวามือ ขับรถเลี้ยวขวาเข้าไปตามทางแยก ดังกล่าวอีกประมาณ
Shutterstock Music.
2 กิโลเมตร ก็จะถึงที่ทำการสวนป่าเขากะยาง น้ำตกปอย
Shutterstock Music.
ตลาด 120 ปีวังทอง สำหรับที่นี่จะเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตของชาววังทองในสมัยก่อน ที่สภาพบ้านเรือนในบริเวณนี้ จะยัง คงสภาพเหมือนยุคก่อนๆไว้
Shutterstock Music.
เพื่อเป็นการรักษาวัฒนธรรม วิถีชีวิตจากรุ่นสู่รุ่น ตลาดนี้จะเปิดทุกต้นเดือน หากท่านใดต้องการมาเที่ยวแนะนำให้มาตอนต้นเดือนค่ะ
Shutterstock Music. Shutterstock Music.